เรื่องราวนี้ ก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว เป็นเรื่องราว ที่เราไม่เคยลืม จากประสบการณ์ของเรา เรื่องก็มีอยู่ว่า ในขณะที่เรากลับมาจากโรงเรียน เราก็ได้ออกเดินทาง ไปหาพ่อแม่ที่กระท่อมทุ่งนา เพื่อที่จะได้ไปช่วยพ่อแม่ดำนา ที่นาของเราห่างจากหมู่บ้านพอสมควร ใช้เวลาเดินไปประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนที่เราจะออกเดินทางเราได้ไปที่ร้านค้า ของหมู่บ้านเพื่อที่จะไป ซื้อของกินให้กับพ่อแม่ ดังนั้น เราก็ได้ออกเดินทางทันที เพราะว่าตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้ว พอเราเดินทางไปได้ประมาณครึ่งทาง ทางที่เราเดินไปทุ่งนาของเรานั้น ข้างๆก็เต็มไปด้วยป่าไม้ เป็นป่าช้าสมัยแต่ก่อน ที่ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟัง พอเราเดินผ่านตรงนี้ทีไร เราก็มีความรู้สึกกลัว และขนลุกขึ้นมาทันที แล้วเราก็เดินไปต่อ โดยไม่คิดอะไรเราคิดเพียงแค่ว่า เราต้องไปให้ถึงที่นาของเรา ก่อนตะวันจะตกดิน พอเราไปถึงที่นาของเรา เราก็ได้พบกับพ่อแม่ของเรา กำลังดำนาอยู่ วันนี้เป็นวันศุกร์ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ เป็นวันหยุดของเราพอดี ที่นาของเราในสมัยแต่ก่อน การดำนาไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้ ไม่มีรถไถสะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ สมัยแต่ก่อนต้องใช้ควายไถนา แล้วพวกเราก็ต้องตื่นแต่เช้าพากันดำนา พอเราไปถึงเราก็ได้เอาอาหาร ที่เราซื้อมาให้พ่อแม่ได้กิน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรืออาหาร และในตอนนี้ตะวันก็ตกดินแล้ว พ่อแม่ของเราก็พากันจุดไฟ ในกระท่อมที่ปลายนา เพื่อที่จะหุงข้าวทำอาหาร มันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก ในตอนเราเป็นเด็ก ในช่วงนั้น ตะวันก็ตกดินลับฟ้าไปแล้ว เสียงกบเสียงเขียด ก็พากันร้องเต็มไปตามทุ่งนา แล้วพ่อแม่ของเราก็ได้หุงข้าวทำอาหารเสร็จ แล้วก็ได้เรียกเราไปกินด้วยกัน พ่อแม่และเราสามคน ก็พากันกินข้าวจนเสร็จ ในกระท่อมปลายนา ของเราไม่มีไฟฟ้าใช้ มีแค่ตะเกียงและจุดกองไฟ กลับแสงจันทร์ที่สว่างไสวและสวยงาม และในค่ำคืนนี้ พวกเราก็พากันนอนอยู่ ในกระท่อมปลายนา พอถึงตอนเช้า พวกเราสามคนก็พากันไปดำนาตั้งแต่เช้ามืด เราก็ทำแบบนี้ จนไปถึงวันอาทิตย์ตอนเย็น แต่เราก็ยังดำนาไม่เสร็จ แล้วพ่อแม่ก็ได้บอกกับเราว่า พรุ่งนี้ต้องไปเรียนนะลูก ลูกกลับไปที่บ้าน ไปนอนอยู่กับตายาย แล้วก็ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า แล้วเราก็บอกกับพ่อแม่ เดี๋ยวอีกนิดนึงก่อนแล้วค่อยกลับ ในเวลาช่วงนั้น เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้ว แล้วเราก็ได้ขึ้นมาจากที่นา เพื่อที่จะกลับบ้าน แล้วเราก็ได้บอกลาพ่อแม่ว่า เดี๋ยวผมจะกลับบ้าน ก่อนนะครับก่อนตะวันจะตกดิน พรุ่งนี้เราต้องไปเรียนตั้งแต่เช้า แล้วเราก็ได้ออกเดินทางไปทันที ในเวลาขณะนั้น ตะวันก็เริ่มจะตกดินมากแล้ว เราก็คิดในใจว่า เราต้องรีบกลับไปถึงบ้านให้เร็วที่สุด พอเราเดินมาถึงตรงที่มีป่าไม้ปกคลุมอยู่ ที่ตรงนี้เป็นที่ป่าช้าสมัยแต่ก่อน ในขณะตอนนั้น เราก็รู้สึกกลัว และขนลุกมาอีกครั้ง แล้วเราก็พูดในใจว่า ทำไมเราเวลาเดินผ่านมาตรงนี้ทีไร รู้สึกขนลุกและน่ากลัวมาทันที เราก็ได้เดินไปเรื่อยๆ หัวใจของเรา รู้สึกว่าเต้นแรงมากขึ้น กับบรรยากาศได้ยินเสียง สัตว์ป่าในที่ป่าช้า เราก็ไม่กล้าหันไปมอง เราเดินหน้าไปอย่างเดียว จู่ๆ เราก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้น ตรงที่ป่าช้าที่เราจะเดินผ่าน ในขณะนั้น เราก็ได้หยุดเดินทันที เมื่อได้ยินเสียง หัวใจของเราเต้นแรงมากขึ้น แล้วเราค่อยๆ หันไปมองดูว่า เสียงดังมาจากที่ตรงไหน เมื่อเราหันไปดูเราก็ตกใจอย่างมาก สิ่งที่เราพบเห็นนั้นก็คือ ผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาว แล้วก็ยืนร้องไห้อยู่ ใกล้ต้นไม้ใหญ่ ที่ติดอยู่กับป่าช้าเก่า ในขณะตอนนั้น ขาของเราที่จะเดินขยับไม่ได้สั่นไปทั้งตัว ในขณะตอนนั้นเราทำอะไรไม่ถูก สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ในขณะที่เราจะก้าวเดินในขณะนั้น เราก็ได้เห็นแสงไฟฉาย มาจากข้างหน้าของเรา ในขณะตอนนั้นตะวันก็ตกดินแล้ว เราก็ยังยืนอยู่ยังเดินไปไหนไม่ได้ และเราก็ได้ยินเสียง ที่ผู้หญิงผมยาวร้องไห้อยู่ เริ่มที่จะจางหายไป พอแสงไฟฉาย มาถึงตรงที่หน้าของเรา เราก็ได้เห็นตากับยายของเรา ที่อยู่ในบ้านคงมาตามหาเรา ตากับยายของเรารู้ว่า ใครที่เดินผ่านมาจุดตรงนี้แล้ว โดนผีหลอกเกือบทุกคน ดังนั้น สองตายายก็ได้พาเราไปที่บ้าน อย่างปลอดภัย และก็ได้เล่าเรื่องราวให้เราได้ฟัง ว่าป่าช้าแห่งนั้น เคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง ได้คิดสั้นไปผูกคอตาย ใครที่เดินผ่านก็โดนหลอกทุกคน แม้แต่ตากับยายก็เคยโดนมาก่อน นับตั้งแต่วันนั้นมา มาถึงจนปัจจุบัน เราก็ไม่เคยลืม เรื่องราวในสมัยตอนที่เป็นเด็ก มันช่างเป็นอะไร ที่น่ากลัวสุดๆ ที่เราเคยเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมาจากทางบ้าน